ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม กุมภานะครับ เรามาติดตั้งกังหันน้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็น้ำพุโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยว เราสัมภาษณ์กับ เจ้าของพื้นที่นิดนึงนะครับ เจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ พี่สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อชายนะครับ เป็นเจ้าของสถานที่โฮมสเตย์บ้านกัลยาณมิตร ที่ตั้งอยู่อ่าตำบลเสาไห้สระบุรีนะครับ เอ่อสถานที่นี้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอย่างดี อากาศเย็นสบายนะครับ ต่อไปเรากำลังจะสร้างบ้านพัก เพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็มี อ่ากิจการสามารถสถานที่นี้สามารถจัดงานเลี้ยงได้อย่างสบายนะครับ เพราะมีที่จอดรถสบาย พื้นที่กว้างขวางนะครับ แล้วมีศาลากลางน้ำมีอ่ากังหันทำให้น้ำที่เราขุดสระไว้สะอาดบริสุทธิ์นะครับ เพราะว่าใช้พลังงานจากธรรมชาติ ซึ่งได้รับความ ติดต่อมาจาก
คุณสุเมธครับผมครับครับครับผม
คุณสุเมธนะครับอย่างเป็นอย่างดีแล้วก็โอเคครับ ยินดีนะครับต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมายังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือเปิดเข้าไปที่เพจโฮมสเตย์บ้านกัลยาณมิตรได้เลยนะครับ มันมีอยู่ใน
อ่า
อ่า Google เลยครับ
ครับ
ครับแผนที่ก็มีอยู่ในนั้นสามารถเดิน
โฮมสเตย์
กัลยาณมิตร
กัลยาณมิตรที่
ครับ
ตำบล
ตำบล
นุอ่าหมู่บ้านก็ได้ครับหมู่บ้าน
อันนี้เขาเรียกตำบลเมืองเก่า
ตำบลเมืองเก่า
อ่าอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี
อำเภอ จังหวัดสระบุรีนะครับ
ครับผม
ท่านใดอยากแวะเวียนมา
ครับผม
นะครับ พักผ่อนหย่อนใจที่นี่นะครับ
ครับ
ก็สามารถมาได้นะครับบรรยากาศ
เงียบสงบ อ่า
สวยงามมากนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ
เงียบสงบครับเงียบสงบ ครับ
เดี๋ยวเราจะ ถ่ายทำนะครับ ให้เห็นสถานที่ต่างๆ ให้ดูเป็นทีละมุมนะครับ
อ่า
ครับผม
ไปเรากำลังจะสร้างตรงนี้นะครับเป็นสวนอาหาร
อ๋อสวนอาหารใช่ไหมครับ
ครับครับที่ที่ทำทำซุ้มไว้เนี่ยก็เพื่อจะรองรับ
อ๋อ อ๋อ ตามซุ้มตามซุ้มนะครับเนาะ
อ่าทำซุ้มทำ
พื้นที่ทั้งหมดมีกี่ไร่ครับพี่
พื้นที่ทั้งหมดประมาณยี่สิบไร่ครับยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่จะทำนี้หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับก็กะว่าจะทำไปเรื่อยๆ
เป็นรูปของอ่าเขาเรียกว่าเกษตรด้วยไหมครับ
เกษตรด้วยผมผมมีนี่ด้วยนะผมมีผัก ผมมีผักไอ้นี่นะ
อ๋อ ผักปลอดสารพิษใช่ไหมครับ
ผักปลอดสารพิษไอ้เนี่ยไอ้ผักสลัดเนี่ย
ผัก อินทรีย์ อ๋อครับ
ผักสลัดของผมสวยงามมากเลยอยู่ปลูกอยู่ด้านนู้น
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีลูกหม่อนเต็มไปหมด
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
หม่อน นี่แหละครับ ผักที่ผมปลูกไว้เป็นผักสลัดนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ watercress หรืออะไรนี่ red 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 อะไรไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนะ และนู้นเหมือนกับว่าผักกาดขาว ผักกาดขาวนะครับ อันนี้ปลอดสารพิษนะครับ เราไม่มีสารเคมี แล้วนี่ผักคะน้านะครับ เราไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับที่นี่ ไม่ต้องกลัวครับ สามารถเด็ดกินได้สบายสดๆเองได้เลยครับ ขึ้นมะเขือเทศพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ลายซินีซึ่ง สีดาเออสีดาจะลูกใหญ่กว่าเนาะ ขึ้นอะไรไหมล่ะไม่ทันอะไรเลยน่ะ ไวมากเลยเนาะน่ะ
กังหันตีน้ำนะครับ พลังงานทดแทนนะครับ ค่าไฟศูนย์บาทนะครับ วันนี้เรามาที่ สระบุรีนะครับ เป็น รีสอร์ท กัลยาณมิตรโฮมสเตย์นะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ใช้พลังงานทดแทน เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้